สวัสดีค่ะนี่นะคะส้มก็จะเป็นคอลเลกชันใหม่นะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้างตอนนี้ก็คือจะค่อยๆปล่อยคอลเลกชันใหม่มานะคะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ก่อนเลย อันนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นวาฟเฟิลไอศครีมนะคะ แล้วก็มีขนมมีดอกไม้มาการูนนะคะ น่ารักมากๆ นี่ค่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่นะคะ ของจริงสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้ก็เป็นดอกไม้โทนสีฟ้าแล้วนะคะ ปกติจะไม่เห็นเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นดอกไม้สีฟ้าอันแรก แล้วก็อันนี้ค่ะ เป็น lollipop นะคะ แล้วก็มีวิงวิงนะคะ บิงบิงก็มีหลายสีเลยสวยมาก กลางวันนี้จะสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้มันเริ่มจะมืดแล้ว นี่ค่ะ ข้างในก็จะเป็นโบ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นขนมิงนะคะ สวยมากๆเลยค่ะอันนี้ขอบอก นี่ค่ะ สามารถระบุสี เอ่อ อมยิ้มสีวิงวิงนี้ได้นะคะ ว่าอยากได้สีอื่นสีอะไรบ้างนะคะ มีทุกสีเลย แล้วก็อันนี้ค่ะ คาดผมสังเกตนะคะ ดอกไม้ก็จะมีวิงวิงเหมือนกัน คอลเลคชันนี้ก็จะแบบเน้นวิงวิงเยอะหน่อยนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นคอลเลคชันใหม่เรา ส่วนนี้นะคะเป็นคอลเลคชันจัดเต็มสุดๆนะคะ เพื่อนๆก็อันนี้ค่ะจะมีบ้านแบบใหม่ เป็นบ้านหิมะแบบใหม่นะคะ ขนมต่างๆ แล้วก็ลูกโป่งนะคะ กระถางลูกโป่ง แล้วก็มีโต๊ะอาหารด้วย น่ารักมากๆ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคอลเลคชันใหม่เหมือนกันที่ต่อจากม้าหมุนที่ล่าสุดที่เราทำไปนะคะ อันนั้นขายดีมาก อันนี้ก็จะเป็นแบบใหม่แล้ว นี่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชื่อเฉยๆค่ะ ถ้าสมมติกรณีที่ลูกค้าชื่อไม่เยอะเกินไปก็สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ โอเคค่ะ ยังไงเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ